สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มีความเคลื่อนไหวจากเยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการนาโตได้ออกแถลงข่าวระหว่างการเยือนประเทศฟินแลนด์และพันธมิตรของนาโต บอกว่าได้ตกลงกันว่ายูเครนนั้นจะกลายเป็นสมาชิกของนาโตแต่ในขณะเดียวกันเรื่องนี้ยังเป็นมุมมองในระยะยาวส่วนสิ่งที่เป็นปัญหาในตอนนี้ก็คือว่าการต้องดำเนินการต่อไปเพื่อให้แน่ใจว่ายูเครนนั้นจะมีชัยชนะในฐานะอธิปไตยได้เป็นประเทศเอกราชดังนั้นเราจำเป็นต้องสนับสนุนยูเครนอย่างต่อเนื่อง เยนส์ สโตลเทนเบิร์กระบุเพิ่มเติมว่าสงครามของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในยูเครนนั้นไม่มีสัญญาณออกมาว่าปูตินจะเปลี่ยนแผนใดๆเลยเขาต้องการควบคุมยูเครนและไม่ได้วางแผนเพื่อสันติภาพแต่อย่างใดเขาวางแผนแต่การทำสงครามเพิ่มดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่เราจะต้องให้การสนับสนุนยูเครน ไม่มีใครสามารถบอกได้แน่ชัดว่าสงครามครั้งนี้จะสิ้นสุดลงเมื่อใดแต่เมื่อสิ้นสุดแล้วเราต้องแน่ใจว่าประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำรอย ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจะไม่สามารถโจมตีเพื่อนบ้านต่อไปได้เราจึงจำเป็นต้องเสริมสร้างขีดความสามารถทางทหารของยูเครนต่อไปพร้อมกับมองว่าเรื่องของการดำเนินการที่รับประกันได้ว่ารัสเซียจะไม่รุกรานยูเครนอีกต่อไป นอกจากนี้เลขาธิการนาโต้ยังกล่าวถึงกรณีที่สวีเดนและก็ฟินแลนด์ต้องการเข้าร่วมเป็นสมาชิกของนาโต้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องให้สัตยาบันและต้อนรับฟินแลนด์และสวีเดนอย่างเต็มที่ในฐานะสมาชิกของนาโต้ทั้งฟินแลนด์และสวีเดนได้ปฏิบัติตามสิ่งที่พวกเขาสัญญาไว้ในข้อตกลงไตรภาคีที่พวกเขาทำไว้กับทูเคียเมื่อเดือนมิถุนายนที่กรุงมาดริดประเทศสเปนนี่คือสิ่งที่เยนส์ สโตลเทนเบิร์กนั้นบอกนะครับแต่ว่าที่ผ่านมานั้น ทูเคียก็บอกนะครับว่าสวีเดนนั้น ยังไม่ได้ทำตามข้อตกลงที่มีการให้สัตยาบันกันไว้นั่นก็คือว่าการส่งตัวบรรดาผู้ที่ทูเคียเรียกว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยครับกลับไปลงโทษที่ประเทศทูเคียโดยทางด้านสวีเดนนั้นปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีการส่งตัวคนเหล่านั้นให้กับทูเคียแต่อย่างใดทูเคียเคยออกมาบอกนะครับว่าพวกเขาอาจจะให้สัตยาบันรับรองฟินแลนด์เข้าเป็นชาติสมาชิกของนาโต้เพียงชาติเดียวแต่สวีเดนนั้นจนกว่าพวกเขาจะทำตามข้อกำหนดถึงจะมีการรับรองทีหลังก่อนหน้านี้ฟินแลนด์ก็บอกนะครับว่าฟินแลนด์กับสวีเดนแยกกันไม่ออกจำเป็นที่จะต้องร่วมเป็นสมาชิกนาโต้พร้อมกันแต่ตอนหลังมานั้นผู้นำของฟินแลนด์ก็บอกว่าโอกาสที่ฟินแลนด์นั้นจะเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ก็มีสูงเช่นเดียวกันโดยที่ไม่ต้องรอสวีเดนเรื่องนี้ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ต้องบอกว่าน่าสนใจส่วนในของยูเครนนั้นแม้ว่าตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริการวมถึงเลขาธิการนาโต้บอกว่ามีโอกาสที่เข้าเป็นสมาชิกของนาโต้ในอนาคตแต่ไม่ใช่เวลานี้ดังนั้นเนี่ยการวาดหวังของประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กับการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้นั้นยังเลือนลางครับ